วันนี้เราจะมาแนะนำชุดคอมไฟฟ้าสำหรับรถ กระบะหนึ่งตันนะครับ ซึ่ง จะประกอบไปด้วยตัวคอมเพรสเซอร์ ขายึดคอมเพรสเซอร์ หน้าปัด ควบคุมความเย็น เซ็นเซอร์ แจ้งความ แจ้งความเย็นนะครับ ชุดหัวย้ำสายที่จะต้องดัดแปลง และชุดสายไฟ ครับการทำงานก็คือเราเมื่อเราเปิดหน้าปัด นะครับเราไปตั้งที่ตัวอุณหภูมิ ว่าเราต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่ นะครับหลังจากนั้น เมื่อเปิดสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดเปิดแอร์ ไฟจากแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ก็จะมาเข้า ชุดตัวคอมเพรสเซอร์ และสั่งงานให้คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานนะครับ การทำงานของมันก็จะเริ่มจากศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนั้นขึ้นอยู่กับความเย็นของ อชุดตัวทำความเย็นคือ evaporator นำมาติดตั้งก็จะเราจะเน้นไปพวกรถ บรรทุกหนึ่งตันนะครับหรือปิกอัพหนึ่งตันส่วนท่านที่จะซื้อไปติดตั้งเองนะครับท่านสามารถ ปรึกษาทางบริษัทสามณฑลโซลูชั่น ประเทศไทยจำกัดได้นะครับโดยท่านจะได้ชิ้นส่วนตามในรูปทั้งหมดนี้ นะครับและข้อแนะนำและคู่มือการเดินสายไฟ ถ้ามีข้อสอบถามอะไรก็ โทรติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่ วางเอาไว้ใน คลิป วิดีโอนี้ ขอบคุณครับ